ภาวนารู้ดีชั่วตัวที่ทำ ฝึกน้อมนำตามคำสอนพระสัมมา ละปล่อยวางดูรู้จิตอย่างทั่วหน้า ชุ่มอุราพาใจให้เบิกบาน พระไตรลักษณ์มีอยู่ประจำโลก สุขหรือโศกเพราะยึดมั่นมาช้านาน เห็นไม่เที่ยงความจริงที่ผันผ่าน สุขสรานหานกล้าถ้ารู้ธรรม ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับเช้าวันนี้ ทำจิตทำใจของเราให้เบิกบาน ทำจิตทำใจของเราให้แจ่มใส ชีวิตของเรากำเนิดเกิดมาในโลกนี้ ย่อมได้พบความสุขความทุกข์คละเคล้ากันไปอย่างหาประมาณไม่ได้ ชีวิตของเราที่เกิดมาแล้ว ทำถูกบ้าง ทำผิดบ้าง เรื่องทั้งหลายเหล่านี้มันผ่านไปแล้ว สิ่งที่ไม่ดีให้ถือเป็นครูของเรา สิ่งที่ดีแล้วให้ทำมันต่อไป ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ ดูกายดูจิตดูใจของเรา ไม่ต้องไปสนใจคนอื่นเขา เขาจะว่าเขาจะชมเขาจะดิดินดินชา อะไรก็ตามดีมันไม่สำคัญเท่ากับตัวเรา ตัวเราที่จะทำตัวเราให้เป็นคนดี ให้คนมีความ เบิกบานแจ่มใส ถ้าเรารู้จักการประพฤติการปฏิบัติเอาพระธรรมคำสั่งสอน ของสมเด็จ พระจินวรสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นที่พึ่ง เราย่อมได้รับความสุขในใจของเราอย่างแท้จริง สุขทุกข์อยู่ที่ใจใช่ที่อื่น ทุกวันคืนก็รู้ดูจิตยิ่ง เห็นเกิดดับในใจอย่างแท้จริง ทุกๆสิ่งสำเร็จได้ที่ใจเรา ใจเรารู้ใจเราละใจเราวาง ทุกอย่างว่างวางใจใฝ่กุศล มีเมตตาประจำในตัวตน จิตหลุดพ้นเพราะรู้ธรรมพระสัมมา การรู้ธรรมคือเห็นการเกิดดับ จิตระงับในใจอย่างยิ่งยวด ขอให้ใจเรานั้นมีความบริสุทธิ์เบิกบานและแจ่มใส มีสติรู้แล้วอะไรรู้อะไรก็ปล่อยสิ่งนั้น รู้อะไรก็ละสิ่งนั้น รู้อะไรก็วางสิ่งนั้น สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ ธรรมอันบุคคลไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ คือธรรมผู้มุ่งหวังการประพฤติการปฏิบัติธรรมพึงน้อมนำเข้ามาสู่ในใจของเรา ไม่ว่าเราจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะพูดจะทำจะนึกจะคิดสิ่งใดก็ตามที ให้เข้าใจว่า ร่างกายนี้มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของของเรา ร่างกายนี้มันก็แปลว่าก้อนธาตุที่กำลังเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาอยู่อย่างนั้น ตัวเราก็คือจิตวิญญาณที่มันเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร ร่างกายของเราประกอบด้วยกายกับใจหรือว่ารูปกับนาม ให้พิจารณาแยกชัดให้เห็นดังนี้แล้ว ดูกายของเราตามความเป็นจริง จะร้อนจะหนาว จะเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นอย่างไรให้เห็นเรื่องของกาย เรื่องของจิตให้เป็นอิสระต่อความผูกพันต่อสิ่งทั้งหลาย ดังนี้แล้วนะให้เราฝึก การรู้การเห็นในใจของเราอย่างแม่นมั่น รู้แล้วละ รู้แล้วปล่อย รู้แล้ววาง แล้วก็มองสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง มองสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ไม่เข้าไปยินดี ไม่เข้าไปยินร้าย มองแล้วให้เห็น ให้รู้จริงเห็นจริงในสิ่งทั้งหลาย รู้จริงเห็นจริงในสิ่งทั้งหลายนั้น นะเราย่อมเข้าใจในการประพฤติในการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม อันที่พระองค์ทรงตรัสทรงสั่งสอน ชีวิตของเรา เป็นชีวิตที่ประเสริฐ เป็นชีวิตที่ล้ำเลิศ เป็นชีวิตที่ประเสริฐและล้ำเลิศจะหาสิ่งใดเสมอเหมือนนั้นไม่มีอีกแล้ว ชีวิตของเรา เป็นชีวิตที่มีคุณค่า คุณค่าสมควรแก่การที่เรานั้น ที่ได้ประพฤติที่ได้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม รู้แล้ว จงฝืนประพฤติฝืนปฏิบัติในสิ่งที่ดีงามอยู่เสมอเสมอ พระธรรมของพระพุทธเจ้า มีความลุ่มลึกเยือกเย็นสงบเบิกบานและแจ่มใส ไม่มีใครที่จะช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองที่จะช่วยตัวเรา ชีวิตเราเราก็รักชีวิตเขาเขาก็รัก เมื่อเราชีวิตรักชีวิตของเรา เราก็ควรไม่เบียดเบียนบุคคลอื่น เราก็ควรที่จะสร้างความดีทำความดีในใจของเราอยู่เสมอเสมอ ชีวิตเรา แม้ว่า จะตายจากโลกนี้ไปนะขอให้เพียรพยายาม ทำความดีสร้างความดีให้ถึงที่สุด สิ่งไม่ดีแม้เพียงเล็กน้อยอย่าได้ทำ เล็กน้อยก็ไม่ทำทั้งนั้น เหมือนกับดินที่มันพอกหางหมูพอกไปพอกไปพอกไปหางมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น บาปกรรมเหมือนกันทำวันละเล็กวันละน้อยมันก็พอกพูนใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมา มันก็ไม่ดีกับตัวของเรา หนทางสว่างไสวคือพระธรรมคำสั่งสอน พระองค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นหนทางที่เราจะรู้จักกายและใจของเรา รู้จักสุขรู้จักทุกข์รู้จักตัวรู้จักตนรู้จักชีวิตของเราตามความเป็นจริง รู้จักตัวรู้จักตนรู้จักชีวิตของเราแล้ว เราควรแสวงหาสันติสุขที่แท้จริงในใจของเราตลอดไป ฝึกละฝึกปล่อยฝึกวางกิเลสตัณหาอุปาทานทั้งหลาย ที่มันเกิดเป็นมีในใจของเรา รู้แล้วละรู้แล้วปล่อยรู้แล้ววางว่างทุกอย่างสิ้น ในอาจินแม้ชีพดับรับสลาย พึงรู้ละให้รู้ก่อนที่วาย จิตสบายคลายยึดมั่นสำคัญตน คลายได้วางได้ใจสบายคลายไม่ได้วางไม่ได้ใจมันทุกข์ ชีวิตนี้น้อยนักอย่าชักช้า รีบเร่งหาต้นทุนบุญกุศล มุ่งละบาปบำเพ็ญบุญหนุนนำตน อย่าเป็นคนโลกโลกจนหกสาม จะเรียกว่าฤดูใบไม้ร่วง สิ่งทั้งปวงทั่วโลกา สัพเพสังขาราอนิจจาปาชาผี เวลาของชีวิตต่างน้อยนิดเข้าทุกที มุ่งมั่นทำความดีเมื่อยังมีลมหายใจ อย่ามัวให้แก่เฒ่าจะตายเน่าเข้าโลงไป ขาดทุนศูนย์กำไรไม่มีใครช่วยแก้ตัว เมื่อยังมีชีวิตอย่าให้จิตใจมืดมัว เลิกละบาปกรรมชั่วคิดเกรงกลัวอย่ามัวเมา เลิกเสียละเสียบาปกรรมทั้งหลาย จงตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติทำความดีสร้างความดีให้ความดีนั้นประจักษ์ในจิตในใจของเรา จิตประจักษ์ในจิตในใจเพราะเราเข้าใจการละการปล่อยการวางกิเลสตัณหาอุปาทาน ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ชอบแล้ว เพื่อให้เราทั้งหลาย ได้ศึกษาได้น้อมนำมาประพฤติน้อมนำมาปฏิบัติเพื่อเกิดให้เป็นให้มีในใจของเราทั้งหลาย ใจของเรานั้น มีสิ่งที่ประเสริฐเลิศยิ่ง จะหาสิ่งประเสริฐเลิศยิ่งด้วยพระธรรมของพระพุทธเจ้านั้นไม่มีอีกแล้ว ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมะคือการที่เรารู้จักเห็นการเกิดการดับในใจของเรา ธรรมะเป็นสิ่งที่พระองค์ ทรงค้นพบ เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติ เป็นสิ่งที่พระองค์ค้นพบแล้วเราได้ศึกษาแล้วเรานำมาประพฤตินำมาปฏิบัติ ทำจิตทำใจของเราให้สู่ความเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติแห่งการละการปล่อยการวางกิเลสตัณหาอุปาทาน ธรรมชาติอันนั้นหนึ่งนำมาซึ่งบรมสุข เป็นความสุขอย่างยิ่ง เป็นความสุขที่จะหาสิ่งใดเสมอเหมือน ความดีนั้นไม่มีอีกแล้ว ความดีนั้นเราสมควรที่จะก่อสร้างร่างมาด้วยตนด้วยตัวด้วยจิตด้วยใจของเราเอง ชีวิตนี้จึงเป็นชีวิตที่ประเสริฐ จึงเป็นชีวิตที่ล้ำเลิศ เป็นชีวิตที่ประเสริฐและล้ำเลิศจะหาสิ่งใดเสมอเหมือนนั้นไม่มีอีกแล้ว ละได้วางได้ใจสบาย วางเมื่อไหร่สบายเมื่อนั้น จับก็ทุกข์ปล่อยก็สุข อันความทุกข์ทั้งหลายในโลกล่า เมื่อถึงครามีสติอันผ่องใส มีสติรู้ปัจจุบันอยู่ภายใน ทุกข์ใดๆย่อมเหือดหายจากใจเรา ขาดสติใจไปจับมันก็ทุกข์ ปล่อยก็สุขแสนสบายมิโง่เขลา จับก็ทุกข์ปล่อยก็สุขมันท่องเอา กำหนดเข้าในใจสบายเอ่ย จับก็ทุกข์ปล่อยก็สุขมันท่องเอา ท่องเอาไว้เลยว่าจับก็ทุกข์ ปล่อยก็สุข ชีวิตเราปรารถนาสูงสุดคือความสุข ความสุขที่มันจะเกิดได้ก็อาศัยการประพฤติการปฏิบัติ การประพฤติการปฏิบัติเพื่อละเพื่อปล่อยเพื่อวางกิเลสตัณหาอุปาทานทั้งหลายทั้งปวง ในจิตในใจของเราทั้งหลาย ชีวิตนี้จึงเป็นชีวิตที่ประเสริฐเป็นชีวิตที่ล้ำเลิศ หาชีวิตที่ประเสริฐและล้ำเลิศเสมอสิ่งใดนั้นไม่มีอีกแล้ว เราทั้งหลาย จงมีความเพียรเครื่องเผากิเลส กิเลสที่มันเร่าร้อนอยู่ในใจของเรา รู้แล้ว ว่ากิเลสเรามีอยู่แค่ไหนมันหมดไปอย่างไร รู้แล้วเราก็ตั้งสติปล่อยวาง อย่าไปฝืนต่อธรรมชาติ อย่าไปอยากว่ามันอย่าไปมี เมื่อมีแล้วก็ยอมรับมัน ยอมรับมันก็ดูมันอยู่เฉยๆ อำนาจของศีลสมาธิที่เราฝึก มันจะค่อยๆใช้ปัญญา ทำให้จางคลายจากความผูกพันต่อความทุกข์ทั้งหลายที่มันเกิดมันเป็นมันมีในใจของเราทั้งหลาย เราจึงจะมี สันติสุขและความสุขที่แท้จริงในใจของเรา คนเราเกิดมาแล้วต้องมีความหวัง หวังเพื่อที่จะให้ได้สิ่งนั้น หวังปฏิบัติก็หวังอะไรหวังมรรคผลนิพพาน หวังเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระโสดาสกิทานาคาและอรหันต์ ต้องมีความหวังมีความตั้งใจในการปฏิบัติ สิ่งหนึ่งที่ทำให้อาตมาเกิดความปลื้มปิติ ที่ได้เห็นนะฮะ ผู้อำนวยการผอ.โรงเรียนแม่ตูบได้โพสต์ ลงในเฟซบุ๊กว่า สิบแปดปีแห่งการรอคอย เป็น เป็นผู้อำนวยการเป็นผอ.โรงเรียนมาสิบแปดปีโรงเรียนแม่ตูบ ไม่มีน้ำประปาเป็นของตัวเอง ต้องไปขอที่โน่นขอที่นี่น้ำก็ไม่ค่อยพอใช้ มีอยู่ชาวบ้านนะ มีบ่อน้ำที่มีน้ำใช้ แล้วเขาไม่ได้ใช้ก็ยกบ่อให้นะผอ.ก็ดี ผู้ใหญ่บ้านเขาไม่มีสตังค์ก็ นะบอกโชเฟอร์มาปรึกษาอาตมา อาตมาก็ได้บอกบุญญาติโยมไป ได้เงินมาสองหมื่นนะอีกห้าพันก็ได้จาก สอนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ที่ให้มาปีละหกเจ็ดพันบ้างนะรวบรวมกันมา รวมเป็นสองหมื่นห้านะไปซื้ออุปกรณ์ซัมเมอร์ โรงเรียนได้ใช้ อาตมาก็ไม่คิดว่าโอ้ผอ.จะเขียนว่าสิบแปดปีแห่งการรอคอย เห็นไหมว่าการรอคอยก็ยังมีความหวัง พระธรรมของพระพุทธเจ้าก็ยังมีความหวัง ความหวังที่จะทำให้เราเป็นคนดี คนวิเศษ ธรรมะพระพุทธเจ้านั่นแหละจะสอนเรา ให้เราพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายในใจ <coughs> พ้นจากความทุกข์พ้นจากกิเลสพ้นจากตัณหาพ้นจากอุปาทานทั้งหลาย ในใจของเรา ขอเรานั้นจงมีความรักความผูกพันในสิ่งที่ดีงาม ที่จะทำจิตใจของเรานั้นให้มีความเบิกบานความแจ่มใสตลอดไป รู้แล้วละรู้แล้วปล่อยรู้แล้ววาง ทำจิตว่างวางใจอยู่เสมอ รู้แล้วละรู้แล้ววางเมื่อพบเจอ จิตเสนอสนองตอบชอบด้วยธรรม อันพระธรรมทำให้ใจเบิกบาน จิตสลานเบิกบานและแจ่มใส ได้ดวงจิตคิดสิ่งดีตลอดไป เพื่อหวังได้อมตะพระนิพพาน นิพพานังปรมังสุขังพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เราต้องเข้าหาสิ่งที่สูงสุดในชีวิตของเรา เราต้องประพฤติเราต้องปฏิบัติเราต้องมีความเพียร แม้มันจะทุกข์ยากประการใดก็ตามที แม้จิตใจมันจะท้อแท้อย่างไรก็ตามที ขอให้เรานั้นจงมี ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลส เผากิเลสที่มันเร่าร้อนในใจของเรา เหมือนเตาไฟจุดฟืนเผามันเข้าไปเผามันให้มอด ให้มันหมดจากใจของเรา นี่แหละใจดวงประเสริฐของเรานี้ จะหาสิ่งใดเสมอเหมือนนั้นไม่มีอีกแล้ว เราต้องตั้งใจประพฤติตั้งใจปฏิบัติตั้งใจละปล่อยวางกิเลสตัณหา อุปาทานในใจของเราตลอดไป รู้แล้วละรู้แล้ววางทุกอย่างสิ้น ในอาจินแม้ชีพดับลับสลาย ฝึกปฏิบัติให้ดีก่อนชีพวาย หวังสุดท้ายได้เข้าถึง ซึ่งพระธรรม พระธรรมคือดะคือธรรมอันประเสริฐ ธรรมอันประเสริฐนี้จะมีเงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเงินทั้งโลกนี้ก็ซื้อไม่ได้ ถ้าเราไม่มาภาวนาเราไม่มาปฏิบัติเราไม่มาละมาปล่อยมาวาง ซื้อไม่ได้เลย จะซื้อได้ก็ตอนที่เราปฏิบัติ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา แสวงหาในใจของเราทำพระพุทธเจ้า พระองค์ไม่เคยที่จะ ปิดบังเลยแม้แต่เล็กน้อย พระองค์ทรงเปิดให้หมด สิ่งที่ปิดก็เปิดขึ้นมาให้เห็น ให้เราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างว่านี่คือการดำเนินไปเพื่อความพ้นทุกข์ นี่มันอยู่ที่ตัวเราแล้วเราจะพ้นหรือไม่พ้นมันอยู่ที่จิตใจของเรา เราจะละหรือเราจะทำในสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดี ในจิตในใจของเรา จิตไหลเราก็จะ พบกับแสงสว่างอันสงบสะอาด และเยือกเย็นแจ่มใส พระธรรมนั้น เป็นธรรมอันสูงสุด เป็นธรรมที่ผู้มุ่งหวังความพ้นทุกข์พึงน้อมนำมาประพฤติน้อมนำมาปฏิบัติ ให้เกิดให้เป็นให้มีในจิตในใจของเราทั้งหลาย พระธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบ เป็นธรรม ที่ยอดเยี่ยมดังที่เราทราบกันอยู่แล้ว ไม่มีใครหรอกที่จะช่วยเราได้ แม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์จะอุบัติขึ้นมาในโลกนี้ แม้พระองค์จะแสดงธรรม แม้เราจะนั่งใกล้พระองค์แต่เราไม่น้อมนำมาปฏิบัติ มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ไม่เกิดประโยชน์สำหรับบุคคลนั้น แต่ถ้าเราน้อมนำมาประพฤติน้อมนำมาปฏิบัติผลจะเกิดขึ้นมาในใจของเรา อย่างมากมายมหาศาล จะหาใครที่ไหน ที่จะยิ่งใหญ่เท่ากับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไม่มีอีกแล้ว ฉะนั้นเราจึงแสวงหาความสงบร่มเย็นที่อันประเสริฐล้ำเลิศ ไม่มีสิ่งใดที่จะเสมอเหมือนอีกแล้ว อันพระธรรมนำชีวิตจิตของเรา เพ่งดูเฝ้าดูรู้อยู่เสมอ ละปล่อยวางให้ได้เมื่อพบเจอ ธรรมเลิศเลอย่อมบังเกิดเลิศจริงๆนิพพานังปรมังสุขังพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังสูญอย่างพระนิพพานเป็นของสูญ ขอให้เราตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานอันดีงามของเราตลอดไป ขอเจริญพร